ว่าสามทหารเสืองบการเงินของ KCE เขาเป็นไงว่าทำไมเขามีกำไรเติบโตตลอดเลย ไม่มี drop นะ <laughs> บริษัทนี้ไม่มี drop งบเขาก็ ถือว่าสวยทำให้เขาสามารถทำกำไรได้ดีต่อเนื่อง แล้วก็คนก็ไปครอบครองเยอะก็อยากได้หุ้นตัวนี้เข้ามาอ่ะ ครับก็มาปี 661 นะสินทรัพย์รวมเขา 18,121 ล้านบาท นะ ปี 62 เขามีสินทรัพย์ 16,501 ล้านบาท ปี 63 17,377 ล้านบาท ปี 64 21,950 ล้านบาท ปี 65 20,993 บาท มีสินทรัพย์เติบโตต่อเนื่องนะครับ มาดูหนี้สินรวมครับหนี้สินปี 61 6,113 ล้านบาท ปี 62 4,739 ล้านบาท ปี 64 8,508 ล้านบาท ปี 65 7,548 ล้านบาท มาดูส่วนของผู้ถือหุ้น ปี 61 11,950 ล้านบาท ปี 62 11,712 ล้านบาท ปี 63 12,900 ล้านบาท ปี 64 13,380 ล้านบาท ปี 65 13,389 ล้านบาท มีการเติบโตทั้งสินทรัพย์ และก็หนี้สินและก็ส่วนผู้ถือหุ้นเติบโตไป เกิดการ balance บัญชีไปนะครับ มาดูอันที่ 2 คืองบที่ 2 คืองบ กำไรขาดทุนก็คือรายได้กับรายจ่าย ถ้ารายได้มากกว่ารายจ่ายก็เป็นกำไร ถ้ารายได้น้อยกว่ารายจ่ายก็เป็นขาดทุนเนาะ มาดูรายได้รวมครับนะฮะ ปี 61 14,325 ล้านบาท ปี 62 12,288 ล้านบาท drop ลง ตอนนั้นมีโควิดอยู่เนาะ น่าจะมีผลเลย มาปี 63 11,741 ล้านบาท ปี 64 15,329 บาท ตีตื้นขึ้นมาละ มีการเชิดหัวขึ้นละ กราฟให้เป็นอย่างนั้นเนาะ ปี 65 นี่ 18,786 ล้านบาท เป็นไงฮะ และกำไรสุทธิเขานะฮะ ปี 61 2,014 ล้านบาท ปี 62 934 ล้านบาท drop นี่ตอนโควิดนั่นแหละฮะ มาปี 63 1,126 ล้านบาท ดีขึ้นมาละ ปี 64 2,426 ล้านบาท เห็นหรือยังกำไรขึ้นละ มาปี 65 2,317 บาท นิ่งกำไรนิ่งละนะงบกระแสเงินสดมาด้วย CFO CFI CF นะ รวมกันนะ CFO ครับ ของบริษัทนี่คือปี 6 62 เอา 62 63 64 65 เนาะ 62 คือ CFO เขา 2,349 ล้านบาทนะ มาปี 63 เขา 2,271 ล้านบาทลดลงนิดนึง ปี 64 เขา 1,735 ล้านบาท มาปี 65 เขา 2,035 ล้านบาทเพิ่มขึ้นละ นี่คือ CFO เขานะ มาดู CFI คือเงินสดที่เกี่ยวกับการลงทุนเขาเนาะเขาไปลงทุนไง เมื่อกี้ค่าดำเนินงานที่ส่วนที่เขาได้มานะ ส่วนเรื่องของการลงทุนเขามี 1 จะต้องติดลบพวกนี้ต้องลงทุนต้องติดลบ ถึงจะติดลบนะฮะ ก็มีปี 62 เขาลบ 166 ล้านบาท ปี 63 เขา ลบ 300 ล้านบาทนะ ปี 64 เขา โอ้นี่เยอะหน่อยนะลบ 2,211 ล้านบาทลงทุนเยอะมาปี 65 เขา ลบ 548 ล้านบาท นี่คือการงบตัว CFI เนาะ มาดูเรื่อง CFF CFF คือเงินสดสุทธิได้จากการจัดหาเงินนะ ประเทศว่าไปกู้เงินมา อาจจะเป็นเงิน ที่ได้รับมานะ รับเงินมาอาจจะเป็นเงินกู้ก็มีอย่างเงินสดสุทธิเขาปี หรือมีจากการที่รับเงินมาแล้วก็มีการจ่ายชำระเงินกู้ด้วย จะอยู่ในนี้หมดถูกบันทึกใน CFF เลยก็คือมี ปี 62เขาปีติดลบอยู่ลบ 2,168 ล้านบาท นี่ก็ติดลบ ปี 63เขามีลบ 590 ล้านบาท ปี 64เขามีบวก 74 ล้านบาทนะ ปี 65เขาติดลบ 2,314 ล้านบาท ก็คืออาจจะมีการชำระนะชำระเยอะไป อยู่ระหว่างเดินทาง ขอเดินทางด้วยความปลอดภัยนะ ถึงที่เป้าหมายนะ ถ้าที่ทำมาค้าขายอยู่ท่านร่ำรวยร่ำรวยนะ หาเงินเยอะๆร่ำรวยร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีและให้ได้และแบ่งปันนะบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของปวงนะ ขอท่านโชคดีนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผู้จัดมาแล้วก็ให้ ของขวัญให้เคาะใจให้กุหลาบมาเยอะแยะหมดเลยถูก